สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp จะนำเสนอเรื่องการใช้ Argon2 ในการ hash password ด้วย PHP นะครับ หัวข้อที่จะพูดถึงทำไมต้องเลือก Argon2 สำหรับ hash รหัสผ่านใน PHP นะครับ สิ่งจำเป็นสำหรับการใช้ Argon2 ใน PHP ยกตัวอย่างการใช้งาน Argon2 ใน PHP พร้อมคำอธิบายโค้ดครับ ทำไมต้องเลือก Argon2 สำหรับ hash รหัสผ่านใน PHP เพราะว่า Argon2 ต้องการหน่วยความจำจำนวนมากในการคำนวณ hash ทำให้การสร้างฮาร์ดแวร์เฉพาะทาง เช่น ASIC สำหรับโจมตีจึงทำได้ยากและมีต้นทุนสูง ต้องใช้เวลาในการคำนวณนาน ซึ่งทำให้การโจมตีแบบ Brute Force หรือ Dictionary Attack ช้าลงอย่างมาก สามารถปรับแต่งใช้หลาย core CPU core thread ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การเร่งความเร็วในการโจมตีแบบขนานเป็นไปได้ยากและมีค่าใช้จ่ายสูง มีพารามิเตอร์ที่สามารถปรับแต่งได้ละเอียดกว่า ทำให้คุณสามารถปรับความแข็งแกร่งของ hash ให้เข้ากับความต้องการด้านความปลอดภัย และการทรัพยากรของเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างเหมาะสม สิ่งจำเป็นสำหรับการใช้ Argon2 ใน PHP ก็คือมีแค่ PHP เวอร์ชัน7.2 ขึ้นไปก็สามารถใช้ได้แล้วครับ ยกตัวอย่างการใช้งาน ก็จากโค้ดจะเห็นว่าผมเก็บตัวแปร password ไว้ใน plain password นะครับ ก็ฟังก์ชันในการเรียกใช้งานก็คือใช้ฟังก์ชัน password hash ตามด้วยตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเอาค่า password ที่เราเก็บเข้ามาใส่ไว้ตรงนี้ ตามด้วยอัลกอริทึมที่เราต้องการใช้ จากนั้นก็การทำการแสดงผล password ของเรา แล้วก็ทำการแสดงการ hash password ออกมา ผลลัพธ์ก็จะเป็นตามนี้ครับ ส่วนวิธีที่ 2 คือเราต้องการเพิ่ม option ในการ hash password ก็ทำได้ง่ายโดยการเพิ่ม option ไว้ตรงนี้ครับ จากนั้น เราก็จะใส่ตัวแปร option ลงไป ก็จะทำให้ค่า hash ไม่เหมือนกันครับ สำหรับวิธีตรวจสอบ ก็จะทำการด้วยการเติม if password verify แล้วก็ตามด้วย password ที่เราใส่เข้าไป แล้วจากนั้นก็ข้อมูล password ที่เรา hash ไว้ครับ ถ้าตรงกันการล็อกอินก็สำเร็จ ถ้าไม่การล็อกอินก็จะไม่ผ่าน ขอจบการนำเสนอครับ